กราบสบายดีสบายดีสวัสดียามเช้าเด้อพ่อพี่น้อง ปะครับเอื้อย โอ้เขาเจ้าเลิกว่าเราจากตลาด <laughs> มื้อนี้มาตลาดกับเอื้อยกอยเนาะพี่น้องมาตลาดตอนเช้ากับเอื้อยกอยสองคน ก็บ่ทันได้เลิกคนก็ยังมีอยู่
คนตกใจ สบายดีเว้ยนะ จะเข้าสิเลิกก็แหละ
แล้วจังว่า จักสิซื้อหยังมากินเนาะ
เด้อมาเด้อป้าเด้อป้าเด้อบักงูใหญ่เด้อบักงูใหญ่เด้อป้าป้า
บักถั่วบักม่วง
ถั่วงามดิ ป้าเด้อป้าป้า ได้ว่าเท่าได้ถั่ว
อืม
แล้วไปแกง
ป้าเอื้อยกอยมันข้าวโพด ข้าวโพดมะม่วงเออมีโขง
ข้าวโพดข้าวโพดมา4 ฝัก 10 5 ฝัก 10มา
อืม
2,000 กีบ2,000
เอาบ่
เอาแม่ลูกไม่ไหมนะนี่บ่หวานบ่เอาเงินลูก
ชิมกันได้บ่
ซื้อไปต้มให้ลูกให้หลานแม่บ่หวานบ่ 5,000นั่นบางนาวบ้านนะเอ้ย
ถือว่า
นั่งเอาโลดขายได้ไหมบางนาวเอามาใกล้ มามาข้าวโพดหวานคือเก่าเจ้าเก่าเวลาเดิมเฮ้ย5 ฝัก 10มาบ่ต้องย่านราคาดอก บางนาวกระทงละหา มันมีไข่ในเด็กน้อยมาขายซอย น้อยเอาทางนึงกันแม่ใส่ลูกเอาทางหางมันใส่มันจะลง ขาดได้นั่ง
อ๋อ หัวมันขึ้น อ่ะฟักติด
สี่ตัวนั้นตัวนี้หา มาเด้อมาเด้อมาเด้อข้าวโพดหวานเด้อเขากำลังล้างมามาอีกครับ
มามามาซื้อหนังซื้อหนังขายราคาสูงเลยนี่ สามมัด20,000สามมัด20,000พี่น้อง
เสียเบิดนะเอ้ย
อย่างนั้นค่าดีหรือเปล่า
ขายดีอยู่บ่ ได้ขายอยู่พอได้ขายอยู่ จักสิซื้ออิหยังเนาะเอื้อยแนวกิน
เออก็ว่าอยู่จ้ะเออจะลืมมากับเทียมเด้อเขาว่าเขาซื้อผักเทียมเด้อมันมีผักเทียมแหละ
อ๋อ ເບິ່ງເດີ້ ຖ້າຊື້ກໍເອື້ອຍໃຫຍ່.
ເອີ ດຽວກໍລືມນະ ຖ້າຊື້ຢ່າງອື່ນໄປເລີຍ ດຽວຊິລືມໄປເລີຍ.
ອໍ ຍາມນີ້ເປັນຍາມໝາກກະໂພດເນາະ ໝາກກະໂພດເຕັມ.
ແອບດຳ ແອບດຳ.
ຫອມອີ່ຫຼີ ຮ້ານຂາຍຂອງກິນສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເດີ ຜັກເດີ.
ຕົ້ມແລ້ວກໍມີເນາະ.
ໂຕຕົ້ມແລ້ວ ໂຕບໍ່ທັນໄດ້ຕົ້ມ. ຮະ? ແງວ.
ເອີ ແງວ.
ໝາກແງວພີ່ນ້ອງ ສີແດງໆ.
ເອົາແງວອອກໃໝ່.
ເອົາມາກິນ ມາກິນ.
ຊື້ໄຂ່.
ໄຂ່ໄໝ? ຊື້ໄຂ່.
ສອງແຕະຊື້ໄດ້ບໍ່?
ສອງແຕະບໍ່? ເອີ ຊື້ໄດ້.
ເອົາໄຂ່.
ເອົາເທົ່າໃດເດ?
ໄຂ່ແຕະເທົ່າໃດ? 65. ເອົາສອງແຕະ.
ເຂົາຂາຍໜ່ວຍຈັ່ງໃດເດເນາະ?
ເທົ່າໃດ? ຂາຍໜ່ວຍ 5,000 ນີ້ຍັງໄດ້. ອັນນີ້ແຕະສອງບາດ ສອງບໍ່? ງາມໆ ໄຂ່
ຊື້ຂອງເບິດແລ້ວ ມັນຫົວໜ້າຊິເອົາເຈົ້າ.
ເຈົ້າບໍ່ເນາະສັ່ງ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ອີກຄົນໜຶ່ງສັ່ງ.
ມື້ໜ້າກໍຊິເອົາເຈົ້າ ກໍເອົາເພື່ອນມາ.
ເອົາໂລດມາຄູ່ ບໍ່ມາທຸກເທື່ອ.
ຄູ່ທີ່ເຈົ້າມາ
ແມ່ນໆ ມາ.
ຂ້ອຍຍິນລາວເວົ້າສູ່ຟັງ.
ອັນນີ້ຊອຍຫາ ຖົງ 8,000 ປະກາດ.
ມັນຫອຍບໍ່ລາວເວົ້າ?
ຮະ?
ມັນກໍຫອຍບໍ່?
ທີ່ແມ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຊື້ເຈົ້າ.
ເອີ.
ຜັກທຽມໂລເທົ່າໃດ?
ຜັກທຽມໂລ 38.
ໂລມັດເທົ່າໃດ?
ມັດ 8 ໄດ້ ສອງມັດ 15.
ໂອ້ ຕ້ອງໄດ້ແປດ. ມັດຜັກບົວນີ້ເດ້.
ຜັກບົວ ຜັກບົວໂລ 25 ເທົ່າໃດ? ເອົາເທົ່າໃດກໍໄດ້.
ເອົາແນ່ນີ້.
ຜັກທຽມເທົ່າໃດ?
ເອົາແຕ່ໄຂ່.
ເອົາ 5,000 ປະມານໜຶ່ງ.
ແຕ່ຈະໄດ້ໄຂ່
ໄຂ່ 65. ຜັກທຽມໃນຖົງ 10,000 ເອົາໄປຂາຍບໍ່?
ເອົາໄປກິນເອງ.
ບໍ່ໄດ້ ຄືບໍ່ຕ້ອງ 15 ໃສ່ຫຼາຍໆ ຈະຫອມ.
ต้มหน่วยเดียวมันก็เบิด
<laughs>
ใจเด้อ
ใจคือกัน หมากไฟก็มีหมากกล้วยเนาะเอื้อย หมากแงว อยากบ่เอื้อยก้อย
ตอนข่อยน่ะข่อยอยากกินส้มเห็นไหมตอนนั้นข่อยอยาก
อ๋อ
อันนั้นจะใครเอามามัดหนึ่ง พ่วงหน่อยหนึ่งของโอ้ย แต่ตอนนี้เขาก็บ่เคยอยากแล้ว
โอ้ย
มันเราอยากให้มันจัดสมไหม
อ๋อ
น่าเอา น่าเอาไหมจ๊ะนะอ่ะ แต่มัน
ไปบ๊อบบ่ หืม
เอื้อยยังวะ
อ๋อปีใหม่
เออปีใหม่
คือมาตลาดไกลแท้
มาเสือกระปุนแม่กินผักกระปุน
โอ้มาแต่หัวผู้ โอ้ร้านพี่น้องมาพอร้านลูกของน้าบ่าว
บ่ได้จื้อนะคะ
จะว่าจื้อบ่ ขอยจำข้องหนาได้ เพราะว่ามันคือกัน
แต่ข่อยไกลว่าคืออันแหละแต่ข่อยก็คิดว่าคนคือคล้ายกันนะ
เออ อ๋อ
ไปจีลูกจีรานเนาะเท้าแห้งแล้วเนาะ
ข่อยคิดว่าคืออันน่ะแท้
ว่าจื้อลูกหลานตัวเองโอ้
บ่จื้อ
สาวสกอยบ่ได้เรื่องลูกละบ่าว มากับไผเนี่ย
เพราะคืออันนั้น
อ๋อ
ก็คืออ้าย
บ่ได้ไปไสบ่บ่ได้ไปไทยบ่ได้เฮ็ดไร่บ่อยู่บ้าน
เฮ็ดให้แล้วแต่ฝนพันตก
โอ้ปลูกมัน ปะใกล้ๆ
อืมไม่จื้อร้านตัวเอง
ไปสิคะ <laughs>
ตายตาย
บายสาวสกอย
เนี่ยเขาว่าคืออิหยังว่าบอกอิหยังว่าบอกเวียง
อืม
บอกเวียงบอกตื้อวะเวียงบอกตื้อวะ เคยได้แต่ว่า ผู้ดีบ่ อืมค่อย
<laughs> ดอกกระเจียว
เอาเครื่องโลนะใครเนี่ยเนาะ ตาน5,000 5,000 ยังมันเอิ้นเจ้าวะเอื้อยยัง
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
<laughs>
โอ้ขายเบิดแต่ว่ามาหล่ออีกเนาะ
ได้แม่
โอ้ยป่านจะเห็นหนาเนาะ ลูกแฟนกินแต่หัว อันนี้เมาเพราะว่าเอาทำไหน
ยามนี้เป็นยามดอกกระเจียวเนาะ
บ่ อีกอย่างหนึ่งข่อยเห็นแต่น้อยๆ
อีสัง
ใหญ่มากแล้วข่อยบ่เคยเห็นบัดนี้ข่อย
อ๋อ
ข่อยเห็นแต่ตอนน้อย
อืม
ๆจนมันใหญ่เป็นสาวเห็นแต่โตส่ำนี้
อ๋อ
มาก็ไป มันน่าจะสิเวถาม สิเวเลือกมึงเอง
ใส่เด้อ
ไปคือกัน ซื้อซี้นหมูซื้อขาหมูเนาะพี่น้องสิไปไว้ต้มพะโล้ ก็ซื้อไข่ <laughs> สองแตะ
เจ้าหัวเอาไปมากินมา โอ้ยกินเดี๋ยวได้สนใจยังเอา
โลเท่าไหร่นี่
โล15
เอาโลนึง
โล 15ค่ะ
ซื้อผักกระเจียวพี่น้องมัดละ10 บาทเนาะมัดละ5,000 กีบ
มีแต่จัด
เห็ดบดอ่อนก็มีขายเฮ็ดยามนี่ เนาะ
นาว5,000 กีบเฮ้ยมักนาวส่งเอานาวบ้านเฮาได้ถูก ไปเลยโล18 ขายดาวเรือก็บ่ส่ง5,000 บ่มีดอกเขาบ่ฮู้จัก เขาบ่ฮู้ว่าไป เฮ็ดบดอ่อนๆเด้อ
ซื้อผักทຽມก่อน
ซื้อกระเทียม
อ้ายเอาผักเทียมโลนึง
ผักเทียมได้เลย โอ้ เจ๊ยูทูบอยู่นั่นแหละเนาะ สบาย หาเงินง่ายขึ้นมาหลาย สบายอยู่นั่นแหละเนาะ
ໄປໃສກະຖ່າຍແຕ່ຄລິບ.
ເອີ ມັນກໍຄັກເນາະ.
ຂາຍດີຢູ່ອ້າຍ?
ໄປເລື້ອຍໆ ໄປເລື້ອຍໆ ພໍໄດ້ຂາຍຢູ່.
ເອື້ອຍໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ມາ ມາ ຂ້າຖາມ. ໂອເຄ.
ເອົ
ລືມເອົາອອກ ບາດນີ້ງານເຂົ້າແລ້ວ.
ງານເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລືມເອົາອັນນີ້ອອກ ເອົາອັນນີ້ກໍເຕັມແລ້ວ ເອົາຖືເອົາອັນນີ້ ເອົາຊະ
ຖືເອົາຊະເນາະ. ງານງອກແລ້ວ.
ລືມເຊັກເບາະລົດກ່ອນມາຕະຫຼາດ. ກໍຊິໄດ້ຖືສອງຢ່າງລະ ຖືແຕ່ໄຂ່ກັບຖືອັນນັ້ນແຫຼະ ກັບຖືເລື່ອຍໄฟຟ້າ ແບັດເຕີຣີ ໃສ່ແບັດເຕີຣີເນາະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອຍ.
ໄປ
ຖືໄດ້ຢູ່ຕິ?
ໄດ້ ດຽວຂ້ອຍກໍໃສ່ຕາມ.
ມາແຕ່ຕະຫຼາດລະພີ່ນ້ອງ ບອບบี้ກຳລັງປີ້ງ ອັນນີ້ເອົາມາແຕ່ໃສນີ້ບອບ?
ເອົາພຸກມາໃຫ້.
ໂອ້ ປີ້ງໄສ້ໝູເນາະພີ່ນ້ອງ ໄສ້ໝູ ແລ້ວກະພີ່ດົນຂົ້ວຊີ້ນໝູຊິລາບ
ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກ.
ແລ້ວກະອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ສາວນົກນ້ອຍຝາກມາໃຫ້ ຕອນທຳອິດປີໃໝ່ສັ່ງຊື້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າສາວນົກນ້ອຍເພິ່ນບໍ່ເອົາເງິນເນາະ ກະເລີຍເຮັດແບ່ງ ອັນນີ້ຊິແບ່ງໃຫ້ແມ່ສາວນົກນ້ອຍ ແລ້ວກະໂຕນີ້ແບ່ງໃຫ້ບ່າວສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ ແບ່ງກັນ ເພາະວ່າປີໃໝ່ສັ່ງ 5 ໂລ 5 ໂລ ແຕ່ວ່າສາວນົກນ້ອຍວ່າເຈ້ລາວບໍ່ເອົາເງິນນຳ. <laughs> ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນເຈ້ ແລ້ວກະຂອບໃຈສາວນົກນ້ອຍເນາະທີ່ຝາກມາໃຫ້. ແຕ່ວ່າແມ່ສາວນົກນ້ອຍບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສົງໄສລາວອອກມານາໃຫ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ດຽວຊິເອົາໄປໃຫ້ບ່າວສຸກ ປັນກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແບ່ງກັນ.
เอื้อยเฮ็ดหยัง อ่ะ หมากอันนี้ ละมุด
ขอบใจในที่ลูกขอบใจเท่านั้น
ขอบใจ
เออได้มาแต่ใจ
อันน่ะสาวนกน้อยฝากมาพี่น้องข่อยสั่งเอามีดปาดแล้วล่ะ ข่อยสั่ง5 โลแล้วก็ เจ๊บ่เอาเงินก็ได้เอามาแบ่งกันกิน เจ๊เราบ่เอาเงิน
เออนกเมื่ออะไรก็
เออ
ก็ได้ฝากมาเนาะ
ข่อยนี่ได้สั่งแต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาเงินก็ได้มาแบ่งกัน
สุก
เขาว่าแซ่บเนาะหมากอันนี้เนาะ แซ่บได้หมากละมุด
สบายดีพี่น้อง
กำลัง นอนเล่นเนาะพี่น้อง
เสียงปากไผ่
ฮะ
ไผ่ปาก
พี่จอนนี่กับพี่ตาลกับไอ้พ่มมาเมื่อคืนนี้กับไอ้กง
มาหยัง
มาสงสัยเขาเจ้าพี่ ไอ้พ่มมาหยันมามีน้ำตาลเฮ็ดบัตร กลับมาเฮ็ดบัตร พี่ตาลกันนาซิมาหาพี่ก้อยกลับ
ก้อยสิกลับนะ
ไปพี่น้อง สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้า บ๊ายบาย